สวัสดีครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ครูภาราดา
สวัสดีครับ สัมภาษณ์นะครับ ทำไมครูถึงอยากเป็นครู
ทำไมถึงอยากเป็นครูเหรอก็เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะครูฝันว่าแบบอยากเป็นครูอยากสอนนักเรียนแต่พอมาในชีวิตจริงอ่ะเราก็สามารถเป็นครูได้โดยที่ครูสอบบรรจุเข้ามาแล้วก็การเป็นครูของครูก็คืออยากให้เด็ก ทุกคนเนี่ยได้รับความรู้ที่ครูถ่ายทอดให้แล้วก็ เป็นคนดีนะคะถึงเรียนไม่เก่งแต่ก็ขอให้เป็นคนดีแล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมในปัจจุบันได้
แล้วครูอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วเหรอครับแล้วคิดยังไงกับที่นี่นะครับ
อยู่ที่นี่มาจะปีนี้น่าจะเข้าปีที่3แล้ว ก็อยู่ที่นี่ก็คือได้การตอบรับจากคณะผู้บริหารคณะครูแล้วก็นักเรียนเด็กที่นี่ก็น่ารักเป็นกันเองนะคะแล้วก็มีความสามารถ ที่หลากหลายค่ะ
แล้วครูคิดยังไงกับเด็กโรงเรียนนี้เหรอครับ
เด็กโรงเรียนนี้เหรอคะเด็กโรงเรียนเนี้ย มันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ความแตกต่างของบุคคลเนี่ยก็ มันก็ไม่เท่ากันอยู่ที่สภาพครอบครัวการเลี้ยงดูแต่เด็กที่เนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมีน้ำใจเป็นกันเองนะคะแล้วก็สามารถอบรมสั่งสอน ได้แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนดีเติบโตไปเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติได้
ผมครับ